พ่อใหญ่หนวดหงอก แชนแนล
สวัสดีครับโซเชียลวันนี้พ่อใหญ่หนวดหงอก เดินทางมาเยี่ยมบ้านญาตินะครับญาติผู้ใหญ่ซึ่งแต่ก่อนเพิ่นอยู่ประเทศลาวนะครับจนแต่งงานแล้วจนได้ลูกเพิ่นก็เลยไปอยู่ที่ประเทศสเปนมากกว่าสี่สิบปีนะครับผมตอนนี้เพิ่นเกษียณแล้วนะครับเพิ่นกินบำเหน็จบำนาญนะครับทางรัฐบาลเพิ่นเพิ่นก็เลยมาเฮ็ดบ้านอยู่ประเทศไทยนะครับแล้วเพิ่นปลูกหยังแหน่ให้เพิ่น พาชมสวนของเพิ่นเด้อครับเด้อเดี๋ยวตามพ่อใหญ่หนวดหงอกไปเลยนะครับอ่าสวัสดีโซเชียลหน่อยครับคุณอาครับ อ่าสวัสดี
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองนะครับ
อ่า <laughs> อ่า
ว่าไทยก็ได้ว่าลาวก็ได้ ชื่อว่าหยังนอครับ
อ่าชื่อว่าแม่สมรแม่สมรอยู่สเปน
ครับ
ได้สี่สิบกว่าปีแล้วบัดนี้
โอ้
บำนาญแล้วบำนาญแล้วก็เลยมาอยู่บ้านเฮาพี่มาอยู่กับพี่กับน้องเฮาเฮามาปลูกบ้านปลูกผักเล็กๆน้อยๆนี่แหละค่ะ
ครับ ครับครับเอาเบิ่งเฮียนงามจังหน่อยนะครับเด้อ
ค่ะเบิ่งไปลูก
เบิ่งเฮียนงามจังหน่อย
ค่ะก็มาอยู่นี่ก็มีความสุขก็
ครับ
สบายใจแล้วก็ปลูกผักบัวแดง
เออ
ผักบัวแล้วก็ผักหอมอ่าหอมชี
ครับ
แล้วก็
อันนี้
ผักกาดน้ำแดงยังบ่ขึ้นดอกนี่ยังน้อยอยู่
ครับครับ
จ้ามันยังน้อยอยู่
อันนี้ต้นยังนอนนี่ครับ
อันนี้ต้นอันนั้นฟ้าทะลายโจร
โอ้ฝ่านท่านจดเป็นยาพร้อมนะครับเด้อ
เป็นยามันยังบ่ขึ้นดอก
อันนี้ผักกาดหินบ่ครับนี่
ผักกาดหินผักกาดหินนี่นะ
ผักกาดหินนะครับผักเม็กผักกระเดาและผักกาดหินเพิ่นนี่แหละครับ
ผักกาดหิน ผักกาดหิน นั่นแหละ
อันนี้ก็ไม่กินหมากนะครับอันนี้
อันนี้บักเฟืองต้นบักเฟือง
บักเฟื่องกินใบก่อนนะครับเด้อ
ต้นบักเฟืองขั้นไทยก็ว่ามะเฟืองว่าติโอ้มะเฟืองอันนี้ก็ต้นผักขา
อืม เออ ผักขาคือสะอมนะครับผักขาเนี่ย
เอ่อผักขายังบ่ขึ้นดอกตอนตอนมันตัดมัน
เออ เออเออ
อันนี้ขิงนี่ขิงน้อย
อันนี้ขิงนะครับท่านผู้ชมครับ
ขิงน้อย
โอ้สุดยอด
อันนี้ละก็
หมากผงชูรสครับนี่
ไอ้ นั่นแหละต้นผงชูรส
เออต้นผงชูรสใส่ออม
อ่านี่หอมสะระแหน
ปาด มาหลายแท้พ่อใหญ่หนวดงอกสิได้ขอเมื่อน้ำเด้อบัดที่นี่เด้อ
เอาเมื่อ เอาเมื่อโลดเมื่อกินโลดผักสะระแหน่เนี่ยกับอ่ามันบ่งามแล้วมันสีตายแล้วสิตัดทิ่มเมิด
เอาเอา อันนี้ค่า
อันนี้คา
โอ้ตะกี้จักหน่อยสิให้อาตำลำคาสู้กินนะครับเด้อ
ค่ะ อืมคานแหละ
ผู้ใดบ่เคยกินตำลำคาถือว่าพลาดนะครับเด้อ
น้ำคาแบบโบราณบ่
อันนี้ต้นแคนะครับเด้อต้นแค
นี่ต้นแค่กระโตห้านมันออกตัดมันออกมันจะขึ้นไหม
เออ เออ จักหน่อยกับกำลังปวงยอดนะครับนี่กำลังปวงยอด
อ่า ก็ขึ้นไหมอันนี้น้อยนี่ขึ้นดอกหน่อยนึงแล้วนี่
โอ้มีหอดหมาก
อืม
ดอกแค่นะครับท่านผู้ชมครับ
อะไร ดอกแค่หน่อยเดียวมันเพราะว่าห้านมันลงเด้บ่อยากให้มันสูง
ครับครับ อันนี้ต้นบักมี่พันธุ์ไหนนอนนี่พันธุ์เนื้อสีชมพูบ่อ่ะ
อ่าพันพัน หนังนั่นแหละ
เออ
อืม
นวลสีชมพูพุ่นแหละครับนี่
แม่นนั่นแหละน่ะ
อันนี้ตาไข่นะครับเด้อผัก
อันนี้ ตะไคร้ไล่ยุ่งอันนี้นะคะ
หัวทิ้งไข่เด้อหัวทิ้งไข่
อืม อันนี้ต้นผักกระเดา
อันนี้ผักกระเดากินก็ยังกระแซบนะครับว่าจะลวก
อันนั้นผักกระเดา
ข้าท่านก็กินกับของหวานลองเบิ่ง <laughs> เออ
อืม นั่นละ อันนี้ก็ต้นมีบักมีบักเอาอันนี้ก็
บักมี่ก็มีเอาคือเป็นเขี้ยอ่าต้นหยังนี่
ขนุน บักขนุนอันนั้นต้นดอกไม้มันจักน้อยมันก็เป็นดอกย่อยลงมา
โอ้สวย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 
เป็นย่อยย่อยลงมาเป็นสีม่วง
อ่าเบิ่งทั้งหัวเบิ่งทั้งเฮียนนะครับหัวก็งามนะครับเฮียนก็งาม
อ่า นั่นแหละ
อันนี้บักม่วงกับมีต้นมีหมากแล้วนะครับเด้อ
มะม่วงกำลังสิจอแบบนี้นะคะ
นี่ครับอันนี้อันนี้พันพันหยังเนาะอ่ะ
อ่าจังว่าพันหยังกับเพิ่นว่านะ
บักด้วยละโลพุ่นบ่
อันสามฤดูบ่ค่ะ
โอ้สามฤดูนะครับเด้อ
เออบักม่วง
อันนี้จังเขียวเสวยเห็นบ่อ่านี่
แมน
อันนี้เขียวเสวยนะครับใบเขียวๆนี่ครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวเสวยอืม
โอ้สุดยอดสุดยอดอ่ายางข้างหน้านะครับอ่าซี่เป็นคนซี่เลยครับ
เออ เออ
เออนี่แหละครับ
นี่ก็ต้นเขียวเสวย
ครับครับครับ
อันนี้ออกออกลอง
เอออันนี้อกร่องนะครับเด้อ
เขาก็ปลูกได้ปีเดียวนี่ละนี่อันนี้นะ
ครับ
พอดีจุบปีเลยเดี๋ยวนี้นะเดือนนี้นะ
โอ้
มันยังบ่ทันนั่นดอก
ครับครับครับ
เออก็อยู่นี่
อันนี้ก็เขียวเสวยอีกกันบ่นี่
แมนเขียวเสวย
นั่นโอ้พ่อใหญ่หนวดงอกไปดูเริ่มหูจักแล้ว
เขียวเสวยน่ะ
อ้าวยางไปยางมามาเห็นทอ
เออ
เป่าๆนี่อ่าไว้จะปลูกยังนอนนี่
ทั้งนี้สิปลูกกล้วย
อ้าว
สิปลูกกล้วย
ครับ
เอามันใส่ละเสียวดินมันใส่นี่
ครับ
ดินมันใส่นี่แล้วก็ปลูกต้นกล้วย
ครับ
ปลูกกล้วยหอมกล้วยน้ำว้าเฮา
ครับ
นั่น
ขั้นขั้นมันกล้วยเกิดพ่อใหญ่หนวดสิมาขอทายอีกเลยบ่เนาะครับนี่
ได้มาโลด
เอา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 
มาโลดอันนี้ยังบ่มีหยังเทื่อ
ครับครับครับพ่อแล้วครับยางฮอดนี่ก็ได้ครับไปซ่อมเบื้องหน้าบ้านจังหน่อยนะครับเนาะ
อืมใส่โลดบ่เป็นหยัง
เอาเอายางสี่ท่อไหมนะครับเอานี่ปลูกกล้วยเด้อ
โลด ปลูกกล้วยหนึ่งทอ
เออ
อันนี้สองทอ
เออเออ ครับ
สามทอ
ครับ
สี่ทอ
โอ้เดี๋ยวผู้ในหนวดสิได้มาขอไปตองอยู่หรอกเว้ย
อันแล้วอันมันเป็นก่อนเด้อ
เออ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 
หาทอนี่นะสิปลูกเนี่ย
เออ
อันนี้ก็บ่มีหยังดอกถังเก็บน้ำนี่แหละนั่นแหละ
เออ
นั่นแหละ
โอ้สุดยอดสุดยอดอันนี้ต้นเขียวเสวยนะครับเด้อบักม่วง
มะม่วงเขียวเสวย
นี่ครับการปลูกนะครับเด้อเพิ่นลาดทีมาเพิ่นกับฝังลงไปในหลุมครับผม
ปลูกทออยู่ในทอ
อยู่ในทอครับผม
นั่นแหละ
ขนาดเฮ็ดเฮียนงามก็ยังปลูกต้นไม้ได้นะครับเด้อ
อ่าปลูกปลูกพอได้กินพอไว้ได้กินนั่นแหละ
ครับครับ
แล้วก็พอได้ย่างหดยามมื้อเช้า
ครับ
พอได้เบิ่ง
ครับ
ดูแลเฮาเฒ่าเฮาแก่แล้วเฮาก็อยาก
ครับ
อ่า
ได้หลายปานใดแล้วเนาะ
ฮะ
อายุหลายปานใดแล้วเนาะ
เจ็ดสิบเอ็ดปี
โอ้เสียบ่ครับท่านผู้ชมครับ ผมว่ามันห้าสิบกว่าได้เลยนะครับ
เจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วนั่นแหละ
เออ เออเออ
นั่นแหละบำนาญละเด้ได้หาหกปีพุ่นน่ะบำนาญน่ะ
เออ
นั่นแหละ เออ
สำหรับตอนที่พ่อใหญ่หนวดหงอกมาชมสวน นะครับ สวนข้างบ้านของคุณอาหมอนนะครับ ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมติดตามพ่อใหญ่หนวดหงอกด้วยนะครับ
อย่าลืมติดตามพ่อใหญ่หนวดหงอก Channel. Don't forget to subscribe to White Mustache Channel, YouTuber from Thailand.